สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย วันนี้ก็อยู่กับครอบครัว ตัววุ่นนะครับ มีตัวพ่อตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ชื่อตาต้านะครับ มองกล้องหน่อย ตาต้านะครับ แล้วก็ตัวแม่นอนอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อจูดี้ ส่วนลูกเนี่ยเป็นลูกสาว3ตัวด้วยกันนะครับ เนี่ยตัวพี่สาวชื่ออะไรเอ่ย เอาโชว์หน้าหน่อย ชื่อว่า คุกกี้ ส่วนตัวกลางอาหารหน้ามา ชื่อว่าคอฟฟี่นะครับ สีดำนะฮะ ดูพ่อแม่ในสีน้ำตาล ลูกออกมาขาวมาดำ ส่วนตัวเล็กสุด ไอ้จอมซนตัวนี้แหละครับ ชื่อว่า เจ้าแคนดี้ จริงๆ น่าจะเรียกมังกี้มากกว่านะครับ คือซนเป็นลิงจริงๆ แล้วก็ กัดต้นกันนี่ เป็นเรื่องปกติอาจิน เลี้ยงสุนัข เลี้ยงสัตว์สี่ขา ก็ต้องทำใจนะครับ เรื่อง สิ่งของที่จะเสียหายบ้างเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ช่วยได้สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนานๆ ก็คือเรื่องของการคลายความเหงา ผมเองก็อยู่ตั้งแต่ปี 1999 นะครับ ที่เมืองบริสเบนก่อนย้ายมาที่ซิดนีย์ ถ้าเราอยู่นานๆ เราสร้างครอบครัวที่นี่ เรามีพื้นที่มีบ้านมีอะไรเนี่ย ถ้าเรารู้สึก บ้านมันใหญ่ไปใช่ไหม ถ้าเกิดอยู่กัน2คนอย่างเงี้ย ถ้ามี สัตว์เลี้ยงบ้างมันก็น่าจะดี ซึ่งหลายคนก็เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแมว เป็นสุนัขนะครับ แต่ผมเลือกสุนัขเพราะเนื่องจากว่ารู้สึกว่ามัน control ง่ายกว่า เหมือนว่าที่เขาพูดกันว่าสุนัขเป็นทาสเราเนี่ยมันก็จริงนะครับ ติดตามเราจริงๆเลย เดินตามกันไม่เลิกเลยทีเดียว แต่ว่า เราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีนะครับ ส่วนแมวที่ผมไม่ได้เลี้ยงเพราะว่าเหมือนที่บอกครับบางทีดูแลยาก ปีนนู่นปีนนี่ทำข้าวของตกเสียหายก็ได้ ก็ยอมแพ้ไป แต่เจ้าสุนัขเหล่านี้นะครับ เจ้าสี่ขาเหล่านี้เนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากจะเลี้ยงเพื่อคลายเหงาหรือเป็นเพื่อนคุณเนี่ย อย่าลืมนะครับว่ามันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะๆทีเดียว ซึ่งแพงกว่าบ้านเราเยอะมาก เจ้าสี่ขาเหล่านี้เวลาเกิดมานะครับ ก็ต้อง สิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็คือการพาไป ฉีดวัคซีน ไปแจ้งเกิดก็ว่าได้นะฮะ เจ้าสี่ขาเหล่านี้นะครับ เมื่อเกิดมาแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องดูแลก็คือเราต้องพาไปฉีดวัคซีนไป ใส่ไมโครชิปเนี่ยอยู่บนหลังแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่อยากให้เขามีลูกอีกก็ต้องทำหมันซะนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือการซื้อประกันให้กับพวกเขา ซึ่งประกันนั้นค่อนข้างจะแพงนิดนึง แต่ว่ามันก็คุ้มค่าในแง่ของการดูแลรักษา ถ้าหากว่าเขาเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าการที่คุณตั้งใจจะอยู่ที่นี่ยาวๆเนี่ย แล้วครอบครัวของคุณอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศเป็นหลัก โอกาสที่จะได้เจอกันบ่อยๆ หรือเป็นครอบครัวใหญ่ มันก็ยากมาก ลองนึกภาพนะครับว่าอย่างในเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าขอบคุณพระเจ้า หรือว่าปีใหม่หรืออะไรก็ตาม บ้านฝรั่งบ้านครอบครัวที่อยู่ที่นี่กันมานานๆเนี่ยเขาจะมี คนมารวมกลุ่มกัน เป็นครอบครัวใหญ่ๆเลี้ยงฉลองงานปาร์ตี้แต่ถ้าเกิดเราอยู่กันแบบว่ามีครอบครัวเล็กๆแบบนี้บางทีก็เหงาเหมือนกันนะครับเมืองทั้งเมืองก็เงียบหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะมาบอกแค่ว่า ถ้าคุณคิดจะย้ายหรือจะมาอยู่หรือจะมาเรียนหรือมาทำงานก็ตาม บางทีการมีเพื่อนร่วมบ้าน นะครับดูแลเขาดีๆเนี่ย มันก็ช่วยคุณคลายเหงาได้เยอะทีเดียว นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะมาเล่าให้ฟังต่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องหลายเรื่องที่น่าสนใจในการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะครับไม่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของวีซ่า เรื่องของ จิปาถะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ